เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋านะคะ ในช่องยูคากันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าพาท่านผู้ชมนะคะทุกท่านมาชมกับรถเก๋งที่ผ่อนถูกๆ น่าใช้งานแล้วก็สภาพทนประหยัดน้ำมัน อึดถึกทนแน่นอนค่ะคันนี้เป็นเก๋งโคโรล่าอาติสนะคะ 1.6 ตัว G ปี 2017 นะคะ ราคาค่อนข้างจะดีนะคะคันนี้นะคะ เป็นตัว สีบรอนเงินนะคะท่านผู้ชมนะราคาเพียง 349,000 บาทนะคะท่านผู้ชมถ้าคันนี้ฟรีดาวน์ก็ผ่อนสบายๆนะแค่ 5,800 บาทเท่านั้นเองหากใครสนใจนะคะก็สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้ คือตัวรถนี้นะคะเป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะแล้วก็เป็นสีแท้สีเดิมรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะคะคันนี้เนี่ยนะคะจะตอบโจทย์กับคนที่รายได้ไม่ถึง 15,000 นะคะแล้วอยากผ่อนรถราคาไม่เกิน 6,000 บาทน้องจ๊ะจ๋าก็จะแนะนำเป็นคันนี้นะคะเอาเก๋งสวยๆสภาพดีๆไว้ใช้งานนะคะโครงสร้างเดิมนะคะรถเกรด A อยู่แล้วนะคะรถไม่เคยชนนะแต่คันนี้ที่มันถูกก็เพราะว่าเป็นปี 2017 แล้วก็ไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงมาอยู่ที่ 220,000 กิโลนะคะน้องจ๊ะจ๋าขอคนรับราคาได้แล้วก็ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะคะบางคนหารถใช้ที่เป็นรถที่ไม่ต้องเล็กมากเป็นพอดีปานกลางแต่ราคาผ่อนถูกสภาพดีหน่อย คันนี้ตอบโจทย์ค่ะแล้วก็ผ่อนถูกผ่อนง่ายออกง่ายนะคะสบายๆเลยออกได้ทั่วประเทศด้วยนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะมาดูความสวยรายละเอียดตัวรถกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโคมไฟด้านหน้านะคะไฟหน้าสวยๆใสๆนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมทะเบียน 6กไก่พสำเภา6326 คันนี้ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาตรวจสอบเช็คนะคะรายละเอียดโครงสร้างรถได้เลยถ้าลูกค้าซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำนะคะจมน้ำกับสีกอไม้เนี่ยนะคะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนจริงๆเพราะว่าทางเราเนี่ยได้คัดสรรตัวรถมาให้แล้ววันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะหยิบยกเฉพาะคันสวยๆราคาดีๆนะคะสภาพดีสภาพสวยมาให้ชมทั้งท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะบริษัทอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะโครงสร้างตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนนะคะแบบนี้ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดลักษณะแบบนี้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็ กระจังหน้าโครเมียมยังสวยๆใหม่ๆอยู่เลยนะ ตัวล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ two-tone แม็กแท้แม็กเดิมด้วยนะคะลูกค้าแม็กก็ไม่มีเบียดนะคะแกบด้านข้างสวยสมบูรณ์แบบสง่างามมากนะคะมาพร้อมสัญลักษณ์นะคะ VVTi นะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะไฟเลี้ยวมองข้างกระจกแท้กระจกเดิมด้วยนะคะกระจกไม่มีการแตกไม่มีการหักแต่อย่างใดเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสวยเดิมนะคะลูกค้าถ้ามาดูรถตัวจริงอ่ะตรงปกแน่นอนเพราะว่าผ่อนถูกคันนี้ เน้นผ่อนถูกอาศัยผ่อนถูกแล้วกันนะคะเผื่อใครที่ อยากหาเก๋งไว้ใช้ช่วงหลบหน้าฝนแบบนี้นะคะผ่อนถูกจริงนะคะและลูกค้าได้รถเครื่อง 1.6 ไปใช้งานเลยนะเดินทางไกลสะดวกสบายขับนิ่มเหมือนเดิมนะคะลูกค้าถือว่าคุ้ม ในราคาผ่อนประมาณนี้นะคะ ผ่อนสบายๆกระเป๋าได้เลย ฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ FC คนไหนที่อยากได้รถราคาถูกนะคะ เอาเป็นคันนี้ไปขับนะคะ รถสภาพพร้อมแล้วนะคะ 95% ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถขับกลับได้เลย หรือว่าใครอยากจะซื้อสดนะคะ เราก็พร้อมโอนให้ เพราะว่าเล่มพร้อมเอกสารพร้อมนะคะ เหลี่ยมสันด้านข้างนะคะ ตัวรถต้นด้านหลังนี่นะคะ ไม่มีอ้าไม่มีง้างไม่มีแตกนะคะ เหลี่ยมสันสภาพสวย ไฟท้ายสวยแท้เดิมนะคะท่านผู้ชมนะตัวนี้ ทะเบียน 6326 นะคะ ทะเบียนสวยด้วยนะคะฝาท้ายเนี่ยเปิดได้ตั้งแต่ด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ล้ออะไหล่เนี่ยนะคะ ก็ให้มาครบๆเหมือนเดิมนะคะ มาพร้อมกับซีลนะคะทางมะพร้าวนะคะ รายละเอียดเดิมนะคะ ตัว แม่แรงนะคะล้ออะไหล่ตรงนี้จ๊ะจ๋าก็ให้ไปหมดเลยนะจะลูกค้าชมได้เลยเดี๋ยวถาดรองท้ายจ๊ะจ๋าใส่ให้นะถาดรองท้ายเดี๋ยวจ๊ะจ๋าใส่ให้ ตัวสะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะ ตัวน็อตเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมเลย ซึ่งรถปี 17 นะคะ ราคา 349,000 บาท ถือว่าคุ้มนะคะ ก็คือ คุณภาพเนี่ยทางเราคัดสรรมาให้ลูกค้าแล้ว ขอเพียงลูกค้าเข้ามาชมรถตัวจริง ถ้าชื่นชอบถ้าถูกใจ ลูกค้าสามารถจองล็อกรถจัดไฟแนนซ์เข้ามาได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำแนะนำค่ะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปให้ขับนะคะ กระจกด้านหลังเป็นกระจกไร้ฝ้านะคะ บานแท้บานเดิมนะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะนี่โลโก้กระจกอยู่ชัดเจนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเหลี่ยมสันตัวรถด้านหลังนะคะ ก็ดูสวยงามนะ ไม่มีตำหนิเลย ดูนะคะโคโรล่าอัลติสนะคะ สัญลักษณ์ตัวไฟท้ายก็ไม่มีแตกนะคะ ดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ นัดดูรถกันได้เลยนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวัน ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่มาเอารถสวยๆไปขับได้เลยนะคะ ดูล้อแม็กนะคะ ความสวยนะ นี่ล้อแม็กแม็กแท้แม็กเดิมนะคะได้ดีสี่ล้อนะคะ รถไม่มีแปลงนะ รถไม่มีแปลงนะคะ สภาพเดิมภายในก็ไม่มีช้ำรถผ่อน 5,000 กว่าบาทนะคะ สภาพได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะคะ ลูกค้านะ รีบมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลย รถไม่มีชนนะคะ แกบด้านข้างฝั่งท้ายนะคะ ฝั่งขวาก็ไม่มีแตกไม่มีชนนะคะ ที่เปิดโครเมียมสภาพสวยนะคะ นี่เปิดประตูบานแท้บานเดิมเลยนะคะ ภายในกว้างสวยใหม่สดนะคะ เบาะสีครีม เบาะแท้เบาะเดิม นะคะ เป็นเบาะหนังนะ นี่สภาพเดิมๆสวยๆแล้วก็ใครที่อยากได้รถที่สภาพดีนะคะ พร้อมขับนะคะ แบบนี้ก็ทักหาจ๊ะจ๋าได้ ตรงคอนโซลตรงกลางเบาะด้านหลังเนี่ยนะคะ จะมีที่ชาร์จแบตให้ถึง2ตำแหน่งนะ แล้วก็มีเบาะกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วย ถือว่าทนนะคะ รุ่นนี้นะ โดยเฉพาะรถเดิมๆเนี่ย รุ่นนี้ถือว่าทนนะคะ ทนคุ้มๆ เอาไปผ่อนแค่ ไม่ถึง 6,000 เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ลูกค้าคันนี้ นะคะ ผ่อนไม่ถึง 6,000 ถือว่าสุดยอดนะคะ ตัวรถก็สวยใหม่สดดูจากตัวหนังแผงประตูรถนะคะ ก็ไม่มีช้ำไม่มีรอยถลอกนะ อันนี้คือฝั่งข้างขวานะคะ เนี่ยภายในดูกว้างนะคะ เดี๋ยวดูให้ดู headroom นิดนึง headroom ดูสวยขาวสะอาดนะคะ รายละเอียดตัวรถดูได้เลย นะคะ ลูกค้านะ อันนี้อาทิตาเอาให้ชม สภาพรถเดิมๆเลย มาดูนะคะฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะ แผงประตูฝั่งคนขับนะคะเนี่ยนะคะ ลักษณะตัวหนังนะคะ สีดำ ที่จะเปิดประตูก็ไม่มีถลอกแต่อย่างใดนะคะ ลูกค้าดูได้เลย นี่นะคะ ระบบลำโพงระบบแอร์เครื่องเสียงทำงานได้ปกตินะคะ น็อตนะคะ สภาพเดิม ราคานี้ผ่อนถูกมากนะคะ กระจกเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ และเป็นปุ่ม Smart Entry แล้วเรียบร้อย นะแล้วก็ช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ พวงมาลัยได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยแล้วนะคะ พวงมาลัยไม่ถลอกนะ รถเราปรับสภาพให้หมดเรียบร้อยแล้วลูกค้านะนี่คอนโซลตรงกลางรถไม่ได้ช้ำนะคะ สภาพรถยังดูใหม่คอนโซลแอร์เกียร์นะคะ CVT นี่สภาพเดิม ตัวเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะแท้เบาะเดิมนะคะ โครงสร้างสวยเดิมใหม่มาก ใครเอาไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มค่ะท่านผู้ชม เอาไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปชมในส่วนของฝั่งด้านข้างนะคะด้านซ้ายกันบ้าง <coughs> ด้านซ้ายตอนนี้เราดูแล้วนะคะ เนี่ยจะให้ดูละเดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านซ้ายกันบ้าง อ่ะนี่ ดูใหม่จริงๆนะคะแม้กระทั่งคอนโซลตรงข้างคนขับนะคะ ยังลักษณะดูใหม่นะคะ สมบูรณ์แบบมาก แล้วก็ สำเนาคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะคันนี้ เบาะแท้เบาะเดิมนะคะ โครงสร้างน็อตคานเสาบีสวยแท้เดิมแผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะ อันนี้ดูให้ดูชัดๆเลยค่ะลูกค้า แผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะคะพลาสติกยังไม่แกะออกเลยค่ะลูกค้านะ ดูใหม่ดูสวยเดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปดูเครื่องยนต์แต่คันนี้นะคะ ก็ติตรงที่ว่าไมล์เยอะนิดนึงนะคะไมล์อยู่ที่ 220,000 กิโลแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าอัลติสเนี่ยเป็นรถที่ทนอยู่แล้วนะคะ ก็ผ่อนถูกนะคะ เน้นผ่อนถูกเน้นกับรถโครงสร้างไม่มีชน เรารับประกันนะคะ อยากให้ลูกค้าสบายใจ เรารับประกันโครงสร้างนะคะ แบบนี้เอาไปใช้งานสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ มาชมนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะ ฝาครอบเครื่องแท้สวยเดิมนะคะ เป็นฝาครอบเครื่องของ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สแต่อย่างใดนะ เครื่องยนต์แท้เครื่องยนต์เดิม แล้วก็แบตเตอรี่เราเช็คค่า CCA ให้ก่อนส่งมอบนะคะ รายละเอียดท่อเก็บสายไฟเครื่องยนต์ดูสวยดูสดดูใหม่นะคะ นี่คือไมล์200,000นะ แต่เครื่องยนต์ไม่ได้โทรมเลยนะคะท่านผู้ชมจะให้ดูชัดๆนะคะ รายละเอียดเครื่องยนต์เดิมแท้แน่นอนหม้อน้ำไม่มีแห้งนะคะ ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะ ลูกค้าสบายใจได้นะคะ ตัวคานหน้าของตัวรถเนี่ยสภาพสวยนะคะ ใหม่น็อตไม่มีขยับนะคะ ลูกค้าดูน็อตคานยึดเสากลางนะคะ สภาพเดิมมากนะคะหม้อน้ำนะคะ แท่นรองเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทุกจุดทุกอย่างนะคะ ผ่อนไม่ถึง 6,000 เนี่ย คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะท่านลูกค้านะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะนี่น็อตฝากระโปรงให้ดูสภาพชัดๆนะคะ ฝาฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์มอกคำเตือนต่างๆ ยังติดกับตัวรถมาเลย ซึ่งทางเราเนี่ยได้คัดรถมาให้แล้วนะคะ อยากให้ลูกค้าสบายใจในการเลือกซื้อรถมือ2กับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะคันนี้เนาะจะหยิบขึ้นมาผ่อนถูกที่สุดแล้วนะคะ ในกรณีในบรรดาเก๋งอาติสนะ แต่ส่วนใหญ่หน้านี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ลูกค้าหน้านี้ก็จะใกล้ๆหมดสต็อกไปแล้วนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นหน้าโฉม 19 ปลายปีนะคะ แล้วก็จะเป็นโฉมใหม่ไปแล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามองหาเอาติดผ่อนถูกน้องจ๊ะจ๋าก็มีคันนี้นี่แหละนะคะนำเสนอให้ สนใจอย่าลืมโทรเข้ามานะคะ ทักทายหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้รถดีรถสวยคุณภาพเดิมเกรด A นะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนน็อตไม่ขยับแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ